กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็ผมนะวัติคงวันนี้ก็วันนี้ผมมีของจะมารีวิวละนั่นก็คือนะครับอ่าแบนเนอร์นะครับหรือว่า อ่า หรือว่าหรือว่าลายต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีนะครับอ่า นี่ครับแถวละอ่า ยี่ห้าสามสิบสามเจ็ดสี่สองสี่เจ็ดนะครับ มีเยอะมากเลยทีเดียวอันนี้นะครับ นี่นะครับก็ อันนี้มีประมาณห้าสิบห้าอันแล้วก็เป็นเจ็ดสิบสอง นะครับตรงนี้ก็ ประมาณ ตรงนี้ลายอ่า ผมก็บอกก่อนนะครับอันนี้ก็มีลายบ้างเหมือนกันอันนี้นับลายถนนนะครับก็ อ่าอยู่ในลำดับที่ประมาณแปดสิบห้าถึงเก้าสิบแล้วก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าๆประมาณแปดสิบหกนะนี่แปดสิบหก ก็ อันนี้ที่แปดสิบห้าเนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณ กันนะ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเก้าสิบแปดนะครับอ่าเก้าสิบแปด ก็มีอะไรบ้างเหมือนกัน อันนี้ลายประตูนะครับประตูสายลุงโอเค อันนี้ลูกเต่านะครับ ก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของฟองอากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า
สวยนี่หว่า
ใช่เออ ทำคลิปเนี่ยเออ
อ๋อ
เมื่อวานเอาเนยเข้าตู้เย็นให้ก่อน
เอาอีกแล้ว
นี่ก็อ่า
โหลมันจะเละเกิน
อันนี้จะเป็นในส่วนของงานเครื่องหมายนะครับเออที่ทาง ที่เราดูในมุมสูงกันก็ดีกว่า นี่นะครับอ่า มีหลายแบบมากเลยนะครับ โอเคซึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นรูป ที ที ลูกกาดนะครับแล้วก็เครื่องหมายเตือน แล้วก็รูปนี้สายลุงนะครับที่เจ็ดสิบสอง อันนี้แม่พิมพ์และแม่สีตู้เซฟแล้วก็ อ่า ส่วนของ อันนี้อิฐนะครับ
โอ้ยได้นั่งละโอ้
มีรูปกระจกนะโอเคมีหลายแบบมากก็ฟักทอง แตงโมนะครับ อ่าแล้วก็ ในวันนี้มีนะครับอ่าตอนนี้ก็อันนี้ก็ลายโรงแรมเนาะโอเค แล้วคลิปนี้ก็มีเท่านี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคผมไปนะครับ